พี่ถ้าไม่รวยนั่งไม่ได้นะท่าเนี้ย
ไม่จริงแกไม่ได้พูดอย่างนี้
สาบานต่อฟ้าดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เขียนกลับไป
What
what คุณจะเหนื่อยค่ะชีวิตเนี้ยเกิดมาเป็นมนุษย์
อืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะตื่นมาแก้ผ้าอยู่อย่างเงี้ยมันก็ powerful ได้แล้วค่ะ มันอยู่ที่ใจ คือสิ่งเดียวที่ไม่อยากเสียคือเวลา เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะอยากจะใช้ให้คุ้มค่าแล้วก็มีคุณค่าที่สุด
ความรักของพี่เล็กคือ
สวยมาก ทำตัวดีๆ
พี่
ทำตัวดีๆนี่คุยกับผู้ใหญ่อยู่
ทำตัวดีๆ คุยกับผู้ใหญ่บอกก่อนว่าพี่เล็กอะกับพี่เตยเจอกันในงานงานหนึ่งแล้วพี่เตยอะก็ไม่รู้จักพี่เล็กเลยนะเวลานั้นเพราะเราอะหนึ่งไม่ไม่ได้อ่านข่าวสองไม่ค่อยดูทีวีแล้วเตยก็ทักพี่เล็ก
ค่ะ อ่า
คำที่แรงมากพี่เล็กจำได้ปะ
เอ้ยจำไม่ได้พูดตรงๆจำไม่ได้
พี่เล็กเป็นคนบุคลิกดีใช่ปะเวลาพี่เล็กนั่งพี่เล็กก็จะนั่งแบบมีท่าของตัวเองแล้วเตยก็แบบผู้หญิงคนนี้ใครอะเตยก็เดินไปทักจำได้ปะเตยเดินไปทักพี่เล็กว่าพี่ถ้าไม่รวยนั่งไม่ได้นะท่าเนี้ย
ไม่จริงแกไม่ได้พูดอย่างนี้
สาบานต่อฟ้าดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะณเวลานั้นคือพี่เล็กคงงงว่ามึงเป็นใครเหมือนกันจากวันนั้นถึงวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้ว
ใช่
เวลาท้อใจก็โทรหาพี่เล็กเวลารู้สึกหดหู่ก็โทรหาพี่เล็กสิ่ง
แต่พี่เล็กไม่เคยโทรหาแกเลย
ไม่เคยโทรหาเลยเพราะพี่เล็กเป็นคนหยิ่งทุกคน
ไม่ค่อยเจาะแจ๊ะไง
อืม
เวลาอยากจะให้ช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็โทรมา
อืมแค่นั้น
ซึ่งเตยเนี่ยหน้าด้าน
ถูกถูก
ฉันไม่เกรงใจพี่ ฉันอยากจะได้อะไรก็โทร ชอบค่ะ คือชอบ เพราะว่าแบบชอบคนที่ไม่เสแสร้ง ตรงไปตรงมา อย่างพี่เล็กอะชอบก็ชอบ
อือหือ
ไม่ชอบก็บอก ทำอะไรผิดฉันก็ดุ
อือหือ
เออ ไม่เคยแบบ เฮ้ยเก่งเหนื่อยไหมแม่
ไม่
คุณจะเหนื่อยค่ะชีวิตเนี้ยเกิดมาเป็นมนุษย์
อืม อืม
คุณจะทำนู่นทำนี่ เข้าใจแค่ไม่ใช่นั่งเฉยๆไปวันๆเสียชาติเกิด
เป็นมนุษย์ล่ะต้องเหนื่อยเลิก
อ๋อนี่เริ่มแล้วเหรอ นึกว่านั่งคุยกันเฉย
เอ้ยแปลกๆก็คือ <laughs> ชอบอย่างหนึ่งของพี่เล็ก
ๆจ้ะเอาแค่อย่างเดียว
พี่เล็กเป็นคน ร้อยอย่างไปเลย
เออจ้ะ
พี่เล็กเป็นคนรู้สึกอะไรพูดถ้าคิดว่าพูดแล้วจะดีกับเราเขาจะพูดเลย
เออ หน้าอาจจะดูเลวฮะ แล้วถ้าเกิดไม่ยิ้ม คนก็ไม่กล้าคุยด้วย
อ่ะลองไม่ยิ้มมองกล้อง
คือเวลาเรามีความสุขกันอยู่แล้ว ต่างคนต่างมีความสุขอ่ะ อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันหรอก
เออ
เราจะได้เจอกันเมื่อเธอเป็นทุกข์
ไม่ถูก
อันนี้ไม่ได้ด่าใส่กล้องนะ อันนี้คือความจริงทั้งหมดเลย
ไม่ถูกเวลาสุขก็มา
ไม่ไม่ไม่สุขก็ไม่ต้องมา เพราะชีวิตเธอดีแล้ว เธอไม่ต้องมา
อืม
ถ้าเกิดเธอนิดอะไรอ่ะ พี่เล็กอยู่ตรงนี้ตลอด
โอ้ย
เข้าใจใช่ป่ะ
เข้าใจ
คือเราอ่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันเพื่อยามทุกข์สุข เราอ่ะจะอยู่ด้วยกันเพราะรักกันจริงยามทุกข์มากกว่าสุข
อือหือ มีมีมี
แต่ฉันไม่ค่อยทุกข์นะ
รู้
เออ
ขอพูดหน่อยว่าแบบทำไมชอบมาหาพี่เล็ก อยากอธิบายนิดนึงเดี๋ยวคนงงว่าแบบเป็นอะไร
อ่ะพูด อ่ะพูด
เตยชอบมาเสพพี่เล็ก เพราะว่ามาเสพความเป็นไปได้จากพี่เล็ก ความเป็นไปได้แปลว่าอะไรอะไรก็เป็นไปได้บนโลกเนี้ยเพราะพี่เล็กเคยพูดว่าอะไร
เกิดมาเป็นมนุษย์ไง
เกิดมาเป็นมนุษย์
มันคือเรามีครบสามสองเหมือนกันทั้งนั้นนะเข้าใจป่ะ
อือหือ
เวลาก็มีเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเรา
อือหือ
ว่าเราอยากจะให้อะไรในชีวิต เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วอ่ะ อยากทำอะไรทำ ถ้าเกิดตั้งใจแล้วอ่ะ
อือหือ
ใส่ใจแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ
เนี่ยได้มาสิบปีได้ได้ energy เนี้ยมาตลอด จนแบบวันหนึ่งพาตัวเองมาถึงจุดที่แบบอยากทำในสิ่งที่อยากทำจริง
เล็กอ่ะ สามารถแบบบล็อกความเป็น negative เป็นอะไรที่เธอพูดมาไร้สาระเนี่ย
ๆก็จะโดนบล็อก
จ้ะ
จบ ขอถามสักคำถามหนึ่งได้ไหมตั้งแต่นั่งมา มึงได้ยินคำถามกูบ้างยังวะ
ไม่ก็ตอนแรกอ่ะอ่ะอันนี้
คำถาม อะไรอีก อ่ะโซโล่คุณเล็ก
คือตอนแรกอะค่ะ เขาก็จะขอสัมภาษณ์ใช่ป่ะ เขาก็นัดไปทางเลขา เอ่อ คุณเตยเนี่ย อยากจะมีคำถาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ฉันอ่านคำถามแล้วฉันก็แบบเขียนคำเขียนกลับไป
What
what ต้องแต่งตัวให้เป็นตัวเราให้มีรู้สึกความเป็น powerful ฉันก็คิดว่าแต่งตัวอะไรวะ powerful จริงๆแล้วอ่ะ ไอ้การแต่งตัวหรือการแต่งหน้าการใส่แว่นตาอย่างเงี้ย มันคือแบบเปลือกนอก มันคือมาสมันคือมาส
อ่าเข้าใจ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ตื่นมาแก้ผ้าอยู่อย่างเงี้ย มันก็ powerful ได้แล้วค่ะ มันอยู่ที่ใจ เข้าใจป่ะ
เห็นไหมว่าเจ้บอกแล้วทีมงานว่าถ้าเขามาจริงๆอ่ะฉันจะนั่งข้างล่าง
ไม่ได้ได้ฟังบ้างวะเนี่ย ได้ฟังบ้างวะ
<laughs> ได้ฟัง
เออ
ได้ฟังฟังอยู่
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
เมื่อกี้พี่เล็กบอกว่า
เตยเคยเขียนอันเนี้ยให้พี่เล็ก ชื่อเล็กที่แปลว่ากว้างใหญ่ มันก็คือจบ
จบ
อันเนี้ยมันคือแบบเราเกิดเป็นเรา เราก็ต้องรู้สึกว่าเรามีคุณค่า
อือหือ
แล้วคุณค่าอันเนี้ย เธอก็ต้องสามารถส่งต่อมาให้คนอื่นได้ อันเนี้ยมันคือความยิ่งใหญ่จ้ะ เอาจริงๆที่พูดกับให้ทุกคนหลายๆคนฟังอยู่อ่ะ อันเนี้ยมันก็ใช้ความ energy ของเธอที่เธอรู้สึกดีอยู่ตอนนี้
อือหือ
ไปแพร่แบบ
ส่งต่อ
ส่งต่อให้คนอื่นๆที่ได้ฟังอยู่ เขาอาจจะรู้สึกมีชีวิตที่ดีขึ้น
อ่าฮะ
กับลมหายใจของเธออ่ะ ที่เธอยังมีชีวิตอยู่อ่ะ
เข้าใจ คิดอยู่อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอถามคำถามเดียวเลย ชีวิตนี้เคยกลัวอะไรบ้างไหม
ไม่มีนะ
เห็นป่ะนี่คือคำตอบ
ถ้าเกิดเราอยู่ดีแบบเกิดมาแล้วรู้สึกกลัวนั่นกลัวนี่ กลัวที่จะไม่มีเวลากลัวที่จะไม่ได้ทำ คือเอาเวลากลัวตรงนั้นน่ะ ไปทำดีกว่า ถึงจะได้ไม่ต้องกลัวไงอย่าเอาอะไรมารกๆจิตใจรกๆสมองอ่ะพี่เล็กว่ามันไร้สาระจริง
อืม พี่เล็กอาจจะหนึ่งแล้วสองเลย อยากทำก็ทำ
เออ
ไม่ได้ก็แก้
แล้วถ้าเกิดแก้แล้วไม่ได้อีกทำอะไร
ก็
ทำใจ
ทำใจอุ้ยพี่เล็กก็ไม่ค่อยทำไม่ให้ทำใจเท่าไหร่นะ
<laughs>
พี่เล็กก็จะถามว่าทำไมไม่ได้ แล้วให้ทำจนกว่าจะได้ คิดว่า inner หัวใจตัวเองอะอยู่ในฤดูกาลไหน
ของพี่เล็กเหรอคะพี่เล็กคิดว่าพี่เล็ก timeless ทุกฤดูกาลค่ะ คือจริงๆมันหัวใจดวงเดียวแหละแต่ว่าไม่ว่าเราจะหัวใจไหนหรือว่าแบบจะเป็นยังไงอ่ะถ้าเกิดเราพร้อมแล้วเราเผชิญได้ทุกอย่างแหละค่ะเพราะฉะนั้นทุกฤดูกาลค่ะ
อือฮึ เอ้ยก็คือพบกับงาน เอ็มควอเทีย เปลี่ยนชื่อข้างหน้างานเป็นงานคุณเล็กได้เลยนะคะ <laughs> คือหัวใจเตยอ่ะ
ค่ะ
จะไปอยู่ในทุกฤดูกาล เพราะว่าในห้อง Exhibition อ่ะจะแบ่งเป็นฤดูกาลห้าฤดูกาล
อืม
แต่วันนี้เตยถามคำถามพี่เล็กอ่ะเพราะเตยกำลังคิดอยู่ว่าหัวใจพี่เล็กอ่ะควรอยู่ในฤดูกาลไหนของ Exhibition น้อง
จ้ะแค่เขาอยู่ทุกห้องเลย
แรงมากนะ ข้างๆเตย พี่เล็กมีอะไรต่อจากนี้ที่พี่เล็กอยากทำอีกบ้าง เพราะว่าเวลาเตยอยู่พี่เล็กมาเส้นเรื่องที่เราอยู่ด้วยกันมาสิบปีอะพี่เล็กพูดอะไรไม่เคยทำอะไรไม่ได้เลย อยากรู้ว่ามีอะไรที่อยากทำ
คือจริงๆอ่ะไม่เคย plan อะไรเลย คือที่ plan ก็คือเราอยู่ตรงเนี้ยทำตรงนี้ให้ดี อีกหน่อยให้มันเป็นโอกาส
อืม
โอกาสมา timing ได้เราก็ทำให้มันสำเร็จ พรุ่งนี้จะทำอะไรอ่ะคุณ plan เอาไว้บางทีคุณอาจจะยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นโอเคเราฝันได้เราคิดได้ แต่ว่าก็ต้องทำให้มันอยู่กับโลกแห่งความจริงอะค่ะ มันก็ต้องดูตัวเองด้วยว่าเราทำได้ไหมศักยภาพพอหรือเปล่าจิตใจพร้อมไหม
พี่เล็กอะถ้าเป็นจากมุมมองพี่เตยอะเป็นมนุษย์ที่จริงที่สุดแล้วอะอยู่บนโลกความเป็นจริง
เออแล้วก็คือ accept
จริง
ความเป็นมนุษย์ของคนอื่นๆไม่ใช่เอาเรายึดเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบสมมติเรามีพนักงานสองร้อยคนมันก็สองร้อยชีวิตแล้วเนาะ
อือหือ
เกิดมามันก็ไม่เหมือนกันแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องเอาเป็นแบบเราต้องมีจุดยืนด้วยแล้วก็ควรจะฟังคนอื่นด้วยคือสิ่งเดียวที่ไม่อยากเสียคือเวลาเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงอะอยากจะใช้ให้คุ้มค่าแล้วก็มีคุณค่าที่สุดคือเราเกิดมาตรงเนี้ยมันไม่ใช่แบบไม่ใช่เงินน่ะที่เป็นวัดความสุขเราทำคุณค่าชีวิตให้มีคุณค่าแล้วคนรอบๆเราให้มันมีชีวิตที่ดีอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือคือสิ่งที่เราเกิดมาตรงเนี้ยค่ะ
ชอบอีก moment หนึ่งรุ่นน้องทำงานพี่เล็ก แล้ววันหนึ่งเขาก็ออกไป
ค่ะ
แล้วพี่เล็กก็ถามพี่เล็กว่าพี่เล็ก ถ้ามันอยากกลับมาพี่เล็กให้กลับไหมพี่เล็กบอกว่าว่ากันตามเนื้อผ้า ถ้าอยากกลับมาแล้วทำงานดีพี่เล็กรับกลับ พี่เล็กเป็นคนให้โอกาสมนุษย์ทุกคน ชอบอะไรรู้ป่ะชอบความแฟร์ที่ให้มนุษย์อ่ะมีโอกาสไปเติบโต แล้วถ้า you อ่ะพิสูจน์ตัวเองแล้วว่า ยูมีดีมากพอที่จะกลับมาวันนั้นเราก็รับกลับมาแล้ววันนี้เขาก็กลับมา
อืม เขาก็กลับมา
layer ความเป็นมนุษย์ของพี่เล็กอะเฉียบตรงชัดเจนแล้วก็เมตตา
ที่เมตตาเพราะทำไมรู้ป่ะเพราะเห็นอยู่ทุกวัน เห็นอะไรรู้ป่ะ เห็นโลโก้ในเลิศ คุณทวดพี่เล็กอะเคยวาดโลโก้อันเนี้ยที่เหมือนเหมือนแบบแบบเป็นวงกลมแล้วก็มีกากบาทตรงกลางอะ
อริยสัจสี่
คือ
ใช่ป่ะ
พรหมวิหารสี่
โอเคผิดเนาะ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คืออันเนี้ยเป็นการหลักการใช้ชีวิตเลย
ขอถามเคสแบบวัยรุ่นได้ป่ะพี่เล็กอยากถามเรื่องความรักถ้าวันนี้มีคนหนึ่งมาบอกพี่เล็กว่าพี่เล็กหนูอยู่ใน toxic relationship รักเขามากเลยออกมาไม่ได้อ่ะทำไงดีพี่
แล้วทำไมออกไม่ได้อะ
ก็รักเขาอะพี่
รักกับหลงกับสงสารหรืออะไรมันมันแตกต่างกันนะรู้จักหรือยังคำว่ารัก
อือหือ คำว่ารักเป็นยังไง
คือรักคือให้อะคือไม่ใช่กักเอาไว้คนเดียว ไม่ใช่เป็นเจ้าของของเธออะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาได้ดี
อือหือ
อันเนี้ยคือรัก รักหรือว่าหลง หรืออยากจะเป็นเจ้าของของเขา อันเนี้ยไปถามตัวเองก่อนอีหนูเนี่ย
อีหนูเนี่ยถามซิแยกให้ออกนะ
ถ้าเกิดคำตอบออกมาว่ารักเขาเพราะอยากให้เขาได้ดี โอเค อันเนี้ยก็ผิดที่อีผู้ชายแล้วแหละเขาไม่ดีพอสำหรับเธอ
อืม เออเห็นปะเห็นปะ
เออเพราะฉะนั้นถามตัวเองก่อนว่ามันคืออะไร
มุมมองความรักความรักของพี่เล็กจริงๆแล้วอะความรักของพี่เล็กคือ
สวยมาก
เออยังไง
ความรักมันคือพลังบวก ถ้าเกิดเรามีความรักไม่ว่าจะรักอะไรอะนะ มันจะส่งให้เราอะได้พลังบวก แล้วก็จะรักอื่นๆอีกต่อไปได้อีกตั้งเยอะอะ เพราะฉะนั้นความรักอะมันคือการเสริมเราให้เรามีพลังที่ดี
อืม
เพื่อจะได้ไปทำอย่างอื่น ให้ดีขึ้นอีกเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ดีเรารัก แล้วเกิดเรารู้สึก hurt กับความรักนั้นน่ะ ควรจะเบรกนิดนึง หยุดอยู่กับตัวเอง แล้วก็เสริมความรักนั้นให้มันดี หรือไม่ก็ตัดแม่งออกไปเลย
อืม เออเห็นปะพี่เล็กจะไม่มีรอยเวิ้นตรงกลางอะ
ไม่เพ้อเจ้ออย่างที่บอกไงคืออยู่กับโลกแห่งความจริง
ไม่เพอเจอ
รู้จักตัวเองให้ดี
อือหือ
บางคนเวลาแบบเวลามีอะไรไม่ดีไม่ดีขึ้นมาจะโทษคนอื่น มันง่ายกว่าที่จะโทษคนอื่นเว้ยหันกลับมามองตัวเอง
มันง่ายกว่าอืม
มึงอะทำดีหรือยัง
อืม
แทนที่จะไปด่าคนอื่นเขาอะมึงมาดูตัวเองก่อน
อืมโอเคไหม
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะแม่จะบอกว่าแบบปิดรายการนิดนึงเนาะบอกว่าวันเนี้ยพี่เตยอ่ะจริงๆอ่ะเครียดอยู่เพราะว่าแบบกำลังคิดว่าแบบเราจะคุยกับพี่เล็กเวอร์ชันไหนก็เลยบอกพี่เล็กว่าเวอร์ชันที่เราคุยกันอ่ะแล้วพี่เล็กบอกแกเดี๋ยวออกอากาศไม่ได้สุดท้ายออกอากาศได้เพราะพี่เล็กเป็นอย่างนี้จริงๆเวลานั่งกินข้าว
เวลามีกล้อง
เวลามีกล้อง <laughs> วันนี้จบแบบซึ้ง
แบบมีทางการแบบเป็นทางการนะ
แบบมีแบบทางการแล้วก็ไม่ทางการเออชอบมาก
อันนี้พูดแบบเออออกกล้องได้ให้คนมอง ให้คน
ให้คนแบบ <laughs> ให้คนได้เข้าใจ
<laughs>
เป็นอย่างนี้จริงๆแค่นี้เลยชีวิต